เอ๊ะยังไง สารที่ตรวจพบในร่างกายของไฮโซปอเหมือนที่เจอในร่างของแตงโม จากกรณีพันตำรวจโทกีรบกิจธารานนท์เลขาผู้ตรวจการแผ่นดินได้เปิดเผยผลการตรวจเลือดพยานบุคคลบนเรือคดีดาราสาวแตงโมนิดาว่าพบสารกลุ่มเบนโซไดอาซิปินหรือยาเสียสาวหนึ่งรายต่อมาทราบว่านั่นก็คือไฮโซปอโดยไฮโซปอได้เผยกับหนุ่มกรรชัยว่าเครียดจึงให้คนไปเอายามาซึ่งไปนำยาจากคลินิกแห่งหนึ่งโดยลูกน้องไปเอามาให้เป็นการกินหลังเหตุการณ์บนเรือเกิดขึ้นก่อนไปตรวจสอบเลือดในร่างกายและเจอสารตัวนี้ซึ่งใช้ยาไป ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมอ้างว่ากินยาเพื่อแก้เครียดเพราะภาพของแตงโมนั้นติดตาโดยหลังจากเปิดเผยไปหลายคนก็จับผิดว่ายาชนิดนี้นำไปใช้อีกทางหนึ่งได้ด้วยหรือไม่ตามที่เรียกกันว่ายาเสียสาว โดยหนึ่งในนั้นที่ออกมาฟาดถึงเรื่องนี้ก็คือแตงพงศกรอดีตแฟนเก่าของสาวแตงโมซึ่งเจ้าตัวนั้นได้ระบุว่าเขาเรียกยาเสียสาวก็ถูกแล้วมันกินแล้วง่วงซึมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มันเอาไว้มอมสาวไงถ้ากินแล้วมีอารมณ์ทางเพศเขาก็จะเรียกว่ายาปลุกเซ็กดิหมอที่ออกมาพูดงงอะไรหรือเปล่าเนี่ยแล้วยังได้เขียนข้อความใต้โพสต์ตัวเองอีกด้วยว่า เจอในตัวผู้ชายไม่อันตรายเท่าเจอในตัวผู้หญิงหรือเปล่าประเด็นสำคัญคือมันมีไว้ในครอบครองก็อันตรายแล้วปะ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังคงถูกพูดถึงอยู่เพราะล่าสุดในโลกโซเชียลก็ได้ตั้งข้อสังเกตหนึ่งว่าจากการตรวจร่างกายของสาวแตงโมในตอนแรกก็มีการพบสารตัวยาแก้ปวดยาแก้โรคซึมเศร้าและแอลกอฮอล์แบบนี้จะเป็นลักษณะตัวยาเดียวกับที่เจอในร่างกายของไฮโซปอหรือไม่อันนี้เขาตั้งข้อสงสัยเฉยๆไม่ได้ชี้นำนะท่านผู้การนิติเวชบอกเองว่าไม่พบยาเสียสาวในคุณแตงโมแต่พอฟังเขาสัมภาษณ์ชื่อกลุ่มยาที่พบในร่างคุณแตงโมคือโคลนาซิแพมซึ่งพอไป search ดูจากเว็บไซต์ต่างประเทศเขาบอกว่ามันเป็นยาเสียสาวนี่ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก